ครับผมนะฮะตอนนี้เราก็มาที่นี่แล้วครับผมนะฮะมาที่ที่วงเนี่ย Two Flower นะครับผม Two Flower เปิดตัวในอัลบั้มชุดที่ 2 นะครับผม เป็นไงพี่โน้ตตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าให้การบ้านน้องเขาบอกว่า ลูกสาวไม่ใช่น้องนะบอกก็คือบอกว่าเนี่ยวงเนี้ยมีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับ Two Flower นะฮะบอกจริงเหรอคุณพ่อทำไมหนูไม่เคยได้ยินเลยคะ ก็ใช่ที่ก็หนูต้องมัวแต่ EXO EXO อยู่นะฮะบอกนี่เป็นวงบอยแบนด์นะครับผมนะฮะบอยแบนด์เมืองไทยนะครับผมอย่าเสียเวลาเลยไหมโอเคเดี๋ยวเจอพี่ๆเขานะครับผมเจอกัน Two Flower ครับผม
สวัสดีครับ โอ้ยตื่นเต้นนะครับ
อยากรู้
ผมรอวันนี้มาหลายอาทิตย์แล้ว เพราะว่าตั้งใจจริงๆครับที่จะ มีปาร์ตี้ให้ได้ เพราะว่า มันเครียดจากหลายๆสถานการณ์เนาะ
ครับ
ทั้งการเมืองทั้งหลายๆอย่าง จริงๆอัลบั้มเราเสร็จตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ หนูที่หนูหาข้อมูลมาคนนี้ชื่ออะไร
เคเมธีค่ะ
โอ้โห
เปิดก็ผิดแล้ว
โอ้โหอันนี้ได้ฮามากเลยครับผม
อันนี้ถือเป็นมุกครับ
อันนี้พี่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ อันนี้
พี่ตั้ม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 
พี่ตั้มนะ
นายเอก
นเอกนะครับ ชื่อเหมือนดารา
เหมือนพระเอกหนังเลย
หน้าคล้ายด้วย
แล้วคนนี้คือพี่
พี่เคเมธี
อ๋อครับผม เป็นไง หนูมาตรงนี้แล้วเป็นไงหนูอยากจะถามอะไรกับพี่ๆเขาบ้าง
ตื่นเต้นจนลืมอะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เนี่ยมาเปิดตัวอัลบั้มในชุดที่2เนี่ยเป็นยังไงครับผมบรรยากาศ
โอเคเล่าครับ
โอ้วันนี้ก็ ตื่นเต้นครับเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยเราก็เริ่มตั้งแต่ยกลำโพงมากันเอง แล้วก็วันนี้ก็มีความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งคือได้ลองเล่นเอฟเฟกต์ที่
ผลิตโดยคนไทย
ผลิตโดยคนไทยแล้วก็เป็นยี่ห้อที่ผมเคยลองรีวิวด้วยกีตาร์ไฟฟ้า แต่ยังไม่เคยเล่นด้วยกีตาร์โปร่งครับวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะนำกีตาร์โปร่งของผมเล่นกับเอฟเฟกต์ Shark ด้วย
วันนี้ได้กระทืบจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> เล่นด้วยกันทั้งคู่เลย
ครับผมนะฮะ เป็นยังไงครับผม ชุดนี้เป็นชุดที่2ใช่ไหม
ใช่ครับ
ชุดแรกนี่ชื่อชุดอะไร
ชุดแรก Guitar and Friend ครับ ครับมีกีตาร์แล้วก็มีเพื่อน
อ๋อก็ทำกันทั้งสองท่านเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใน ซีดีก็จะมีเป็น sound ของเราทั้งสองฝั่งเลยซ้ายกับขวาเป็นตั้มกับเคอะไรครับไม่มีเครื่องดนตรีอื่น
อ๋อ
ครับจนถึงชุด2ก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมเป็นเล่นด้วยกีตาร์2ตัวกับเพื่อนครับเป็นที่มาของชื่อว่า Guitar and Friend ครับครับ
มาในชุดที่สองนี่ก็
ครับ
คือชุดแรกนี่ผลตอบรับโอเคเลยใช่ไหมครับถือว่า ประสบความสำเร็จ
ชุดแรกนี่ถือว่าเป็นต้นทุนให้เราได้มีกำลังใจทำชุด2ต่อครับเราก็ผลิต
ครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ได้ แฟนเพลงที่เป็นมือกีตาร์หรือว่านักกีตาร์ที่ชื่นชอบกีตาร์โปร่งครับ
ครับ
ช่วยสนับสนุนทำให้มีทุนในการต่อยอด ตามฝันต่อ
รวมถึงคนที่บางคนก็ไม่ได้เป็นนักกีตาร์ครับเป็นคนฟังเพลงเป็นนักศึกษาเป็นพยาบาลเป็นคนออฟฟิศอย่างเงี้ยครับเขาก็บังเอิญมาได้ฟังเพลงเราแล้วก็ชอบก็ถือว่าเป็นแฟนเพลงที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่นักดนตรีครับ
ครับ
ก็ถือว่าได้สองกลุ่มเลยครับ
นานไหมในชุดหนึ่งกว่าจะมาที่เป็นชุดสองใช้เวลานานไหมครับ
โอ้โหเดินทางกันประมาณสัก
น่าจะมี
เกือบ 2 ปีได้ไหม
2 ปี2 ปีได้
ครับประมาณ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นมากว่าจะมาเป็นชุดสอง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เพราะว่าชุด2เราจะเริ่มชุดที่1เนี่ยตอนที่เราทำเนี่ยเราจะคิดจากเสียงกีตาร์หรือลายกีตาร์หรือว่าอะไรที่เราชอบแล้วก็ลองเล่นกันแต่ว่าชุด2เนี่ยเราจะเริ่มจากเรื่องราวต่างๆลองคุยกันแล้วก็พอเรื่องราวมันลงตัวแล้วเราก็ค่อยจินตนาการเป็นเสียงเป็นเมโลดี้ขึ้นมาครับครับ
ครับ
ก็เลยเกิดเป็นเหมือนกับว่า เป็นการแบ่งปันเรื่องราวของเราสองคนก็ชื่อชุดก็คือ Sharing Time ครับ
ในชุดที่สอง
ใช่เป็นชื่อเป็นเหมือนกับเวลาแห่งการแบ่งปันนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ นะฮะ เมื่อกี้หนูอ่านอะไรนะคอนเซ็ปต์ของวงนี้ก็คืออะไรนะ เรื่องอะไรนะส่งดอกไม้อะไรนะ ส่งดอกไม้ให้กันคืออะไร
อืม
<laughs> ยังไงพี่ก็ผู้ชายพอส่งมาดอกไม้ให้กันคืออะไร
ก็เหมือนมอบดอกไม้ให้กับคนฟังแล้วก็
ไม่คือการเล่นกีตาร์แบบว่าโยนไปโยนมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแล้วก็เหมือนเรามอบดอกไม้ให้กับ คนฟังอะไรเงี้ยคือยังไงฮะตรงนี้คอนเซ็ปต์นิด
ฟัง ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องให้ตั้มอธิบาย
นึง
ก็คือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่ได้ทำอัลบั้มครับเรามาเล่นดนตรีกันและโดยมากนักดนตรีส่วนใหญ่เขาก็จะเหมือนกับเวลามาเล่นเขาจะมาเหมือนกับโชว์ของกัน
เลย
แบบว่าเล่นประชันกันนะครับซึ่งเราสองคนเนี่ยมาเจอกันไม่ได้อาการที่เป็นการประชันกันเรากลับมาคุยกันหลังเลิกเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยจนเริ่มมาถึงคำว่า เราเล่นดนตรีไม่ได้เอาเหมือนเอาก้อนหินมาปากันครับ
อืม
ให้เอาดอกไม้มายื่นให้กันดีกว่า
อื
ก็เลยเป็นคำติดปากของเราสองคนแล้วก็พอถึงทำเพลงก็รู้สึกเหมือนอย่างนั้นครับว่าเคก็มีอะไรดีๆก็มอบให้ตั้มแบบแนะนำกันพูดคุยปรึกษาเรื่องราวต่างๆครับก็จนเกิดเป็นเหมือนกับว่าให้ดอกไม้กันดีกว่าอะไรเงี้ย
ม
ครับ
ประมาณนั้นครับ
แล้วเหมือนเราก็เป็นเหมือนดอกไม้ทั้งสองดอกที่ อาจจะพอที่จะมีกลิ่นหอมส่งไปให้ผู้ฟังได้บ้างครับที่เราตั้งใจไว้ครับ
ครับ
อ๋อ
อยากให้เป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้ ในรถเมื่อกี้นะเปิดข้อมูลของพี่ตั้มกับพี่เค ให้ลูกสาวดูนะครับบอกว่านี่พ่อนี่คนนี้เขาเป็นคู่เกย์กันหรือเปล่าครับพ่อ
โอ้
โอ้ยหวาดเสียว
ย
วันนี้เดี๋ยวพ่อจะไปหาคำตอบบอก
หวาดเสียวจริง
โอ้โหบอกอะไรบอกโอ้โหบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
นะ
แหม
นะ
แมนครับแมน
แค่ยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็น จริงหรือเปล่า
พูดเล่นแต่คิดจริง
ครับผมนะจริงๆครับวงนี้เนี่ยคือ ที่ผมทราบข่าวมาก็คือว่าของทาง คุณเคด้วยเนี่ย
ครับ
พองพองวงพองพองเดิมใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ของพี่ตั้มวง
ของตั้มจะทำเป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งเป็นแขนงเรื่องของหุ่นสายกับดนตรีนิทานอะไรเงี้ยครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่จะ
เป็นเหมือนดนตรีจินตนาการ
เป็นเล่นกับดับเบิลเบสอูคูเลเล่แล้วก็หุ่นสายพับเพจนะครับแล้วก็มีตั้มเป็นเล่นกีตาร์เป็นคณะชื่อสันสนุกแต่ว่าตอนนี้ก็หลายๆท่านก็แยกย้ายกันไปทำงานโปรเจกต์ส่วนตัวตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำต่อแต่มีเพลงชื่อสันสนุกอยู่ในอัลบั้มด้วยครับ
Twoflowers นี่มีผลงานมากมายเลยแม้กระทั่ง แต่งเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องประพันธ์เพลง
อ๋อก็มี
ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ครับก็ ส่วนตัวแล้วก็ด้วยอาชีพเราสองคนก็มี เป็นนักแต่งเพลงที่เป็นนักแต่งเพลงอิสระด้วยครับก็ทำงานแต่งเพลงแล้วก็ออกมาเล่นกลางคืนด้วยครับแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งการแต่งเพลงแล้วก็การออกมาเล่นกลางคืนนี่เราก็ เล่นเพลงตลาดทั่วๆไปด้วยแต่เราก็มีความรู้สึกว่า ด้วยชั่วโมงบินกับด้วยสิ่งที่เราอยากทำอ่ะมันมากกว่านั้นมันไม่เพียงพอก็เลยต้องหาโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งครับที่มาตอบโจทย์นี้ครับซึ่งโปรเจกต์ Two Flower แล้วก็ใช้เพลงบรรเลงสื่อสารอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยครับ
เห็นมีแต่งเพล
ครับ
งละครแต่งเพลงอะไรนี้ด้วย
อ๋อด้วยทั้งเคก็ปกติเคทำอยู่แล้วผมก็มีท
ของคุณเคใช่ไหม
ครับ
ำบ้างก็เพลงประกอบละครเยาวชนอะไรบ้างแล้วก็พวกประกอบรายการทางพวกไทย PBS อะไรบ้างครับซิทคอมมีก็มีบ้างแต่ของเคก็จะเป็นอีกเป็นเพลงของศิลปินครับ
อยู่เบื้องหลังศิลปินหลายๆท่านด้วยใช่ไหมคุณเค
ใช่ครับผมก็มีโอกาสให้ ได้รับใช้พี่ๆหลายๆท่านที่เขาก็โทรมาให้ช่วยแต่งเพลงบ้างให้ช่วยเรียบเรียงดนตรีให้ช่วยอัดกีตาร์ครับก็มีโอกาสได้ไปช่วยหลายๆหลายๆคน
พอเอ่ยได้ไหมครับผม พอได้ไหม
ผมเคยก็ ทั้งฝั่งแกรมมี่ RS แล้วก็ทั้ง True ทั้งรถไฟดนตรีทั้งจริงๆแล้วผมก็ เป็นฟรีแลนซ์นะครับผมก็สามารถทำได้ทุกค่ายอยู่แล้วครับ
ซิงเกิล ที่ออกมาเนี่ยอัลบั้มชุด2เนี่ย ออกมากี่เพลง
ครับ
อ่า
ของทาง Two Flower
10เพลงครับผม
10 เพลงใช่ไหมครับ
10 เพลงครับก็เป็น10เพลง10เรื่องราว
ครับ
ซึ่งถ้าใครมีเดี๋ยวถ้ามีซีดีในมือเนี่ยในปกนี่ก็จะมีเล่าเรื่องแล้วว่าเพลงนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงคือได้ฟังไปด้วยแล้วก็ได้อ่านเรื่องราวไปด้วย
อ่า ใช่
จะไม่ใช่อ่านเนื้อเพลงเหมือนเพลงร้องทั่วไปนะครับแต่นี่คือจะมีที่มาว่าเพลงนี้เป็นยังไงทำไมถึงชื่อเพลงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีเรื่องราวสนุกครับก็ลองหยิบซีดีติดไม้ติดมือไปแล้วก็ลองอ่าน
ใครเป็นคนแต่งเยอะที่สุดในอัลบั้มชุดนี้
ชุดนี้อาจจะหนักมาทางผมนิดนึงครับเพราะว่า ผมชุดนี้ผมขอตั้มว่าผมขอขึ้นมา produce โดยรวมเพื่อที่จะให้คอนเซปต์มันแข็งแรงเพื่อที่จะให้ทำให้รู้สึกว่าแต่ละเพลงมันค่อนข้างใกล้กันอย่างชุดแรกเนี่ยเราจะแบบระเบิดจินตนาการมันเลยทำให้แบบแนวมันค่อนข้างกระจายครับแต่ชุดนี้ผมพยายามที่จะตบมาให้มันเป็นหมวดหมู่ที่ใกล้เคียงกันครับฟังแล้วก็จะเกิดความ smooth กว่าชุดแรก
คือถ้าได้ยินว่าชื่อ Twoflowers เมื่อไหร่เนี่ยก็คือจะเป็นกีตาร์สองตัวพูดคุยกัน
ครับ
ไม่มีร้องครับ
เล่นแล้วก็ส่งกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช้กีตาร์คุยกัน
ครับ
ครับ
ใช่ซึ่งเมโลดี้นั้นก็จะเหมือนแทนเสียงร้องซึ่งผู้ฟังก็จะสามารถจินตนาการไปได้ว่าเอ๊ะอาจจะอยากจะร้องอะไรลงไปก็ได้อะไรเงี้ยครับครับครับ
อ๋อที่เขาบอกว่ากีตาร์ร้องเพลงไง
นี่ไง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 แม่นแม่นมากเลยแม่นมาก
ถูกต้องโอ้เนี่ยแม่นแม่นแม่นกีตาร์ร้องเพลงใช่ ใช่ใช่ใช่
นะครับผมนะฮะ
กีตาร์ร้องเพลง
อ่า เปียโนครับหรือจะถามพี่ๆว่าไงแล้วว่า ทางผู้ชมทางบ้านจะติดตามพี่ๆเขาได้ยังไงบ้าง
ก็ ติดตามได้ทางไหนมั้งคะ
โอ้โหถามม่วนมากเลย
อ่ะ
ติดตามพี่ๆ Two Power ได้ไหนบ้าง
ในหน้าแฟนเพจ Facebook ครับก็พิมพ์ Two Flower เติม S ด้วย TWO แล้วก็ Flower ติดกันเติม S ก็เข้าไปกดไลค์หรือทักทายอัปเดตข้อมูลกันที่นั่นครับ แล้วก็ Instagram เป็น Two Flowers Band BAND ด้วยครับก็มีข่าวๆเพิ่มเติมที่นั่นครับ
นะฮะเป็นไงเต็มอิ่มไหมสำหรับวันนี้ในการเปิดตัวอัลบั้มเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนพี่ๆเขาเล่นเลยดีกว่าไหมโอเคไหมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
อะไร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี